The prince.
She's not gonna be saved by the prince, and she's not gonna be dreaming about true love. She's dreaming about becoming the leader she knows she can be.
โอเคครับทุกคน ผมรู้ว่าหลายๆคนก็คงรู้ข่าวเกี่ยวกับ Snowwoke เอ้ย Snow White กันไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากช่องอื่นบ้างหรือว่าตามฟีด Facebook บ้างก็ตาม แต่หลายคนก็คงคิดเหมือนกันกับผมครับว่า Snow White เวอร์ชันนี้มันช่างไม่ไหวเอาซะเลย แต่ทุกคนอย่าเพิ่งจอดรถทัวร์ลงมาหาผมนะครับ เพราะเหตุผลที่ผมไม่ชอบมันไม่ได้เป็นเพราะว่าสีผิวหรือว่าชาติพันธุ์ของ Rachel Zegler ที่มาแสดงเป็น Snow White แต่อย่างใด เพราะนี่มันปี สองพันยี่สิบสาม จะ สองพันยี่สิบสี่ แล้วครับ ผมว่าเรื่องสีผิวมันดูไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเลยครับ เมื่อเทียบกับการพยายามยัดเยียดความ woke ผมไม่แน่ใจแล้วนะครับว่านี่เป็นเรื่องที่เท่าไหร่แล้วกับการที่ดิสนีย์นั้นพยายามจะ woke หรือว่ายัดเยียดความเท่าเทียมลงในหนังของพวกเขาเพื่อให้เด็กๆ ย้ำว่าเด็กๆดูกันนะครับ โดยไอ้คำว่า woke เนี่ยมันแปลว่าตื่นแล้วครับ ความหมายเดียวกันกับคำว่า wake นั่นแหละครับ แต่แค่คำว่า woke นั้นจะหมายความว่าตื่นแล้ว ซึ่งในที่นี้มันหมายถึงการตื่นตัวจากการถูกกดขี่ครับ โดยที่เราจะได้เห็นบ่อยๆนั้นจะเป็นการรณรงค์ต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติ เหยียดสีผิว หรือแม้แต่เพศสภาพ เพื่อที่จะทำให้โลกของเรานั้นเท่าเทียมกันขึ้น น่าอยู่ขึ้น แต่ความเท่าเทียมจะเกิดขึ้นแน่นอนครับ ถ้าชาว woke นั้นไม่พยายามจะยัดเยียดเราเหมือนกับที่ดิสนีย์ทำ ซึ่งเคสแอนิเมชันเรื่อง Frozen นั้นเป็นเคสตัวอย่างการ woke ที่หลายคนอาจจะลืมนึกไปครับ โดย Frozen เนี่ยจะบอกเป็นนัยๆว่าเรื่องนี้นั้นไม่จำเป็นต้องมีผู้ชายก็ได้ อาจจะเป็นเพราะผู้ชายนั้นเป็นพวกที่ชอบกดขี่ และในท้ายที่สุดแล้ว Frozen ก็บอกกับเราว่าจุมพิตจากรักแท้นั้นไม่จำเป็นต้องมาจากเจ้าชายก็ได้ ผมว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยมั้งครับ ที่ดิสนีย์นั้นพยายามจะ woke ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ผมไม่มีข้อกังขาใดๆเลยว่า Frozen นั้นเป็นแอนิเมชันที่สุดยอดแค่ไหน แต่นั่นก็เป็นเพราะว่า Frozen นั้นเป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นใหม่หมดครับทุกคน ไม่มีเหตุผลที่เราจะไปว่า Frozen ว่า woke อย่างงู้น woke อย่างนี้ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับดิสนีย์ตอนนี้ก็คือ เขาขี้เกียจเขียนเรื่องใหม่ครับ และหวังว่าจะกลับมายิ่งใหญ่ในโลกภาพยนตร์อีกครั้ง โดยใช้สิ่งที่ตัวเองนั้นเคยทำสำเร็จมาก่อน ทั้ง Snow White Maleficent Little Mermaid Pinocchio มู่หลานในยุคก่อน มาบวกกับการ woke ที่สมบูรณ์แบบอย่าง Frozen เลยเกิดเป็นสุดยอดคอนเทนต์ที่เป็นสุดยอดของความปังพินาศอย่าง Snow White ความไม่เข้าที่เข้าทางทั้งหมดครับ เลยตกมาอยู่กับ Snow White ที่เพียงแค่ cast นักแสดงก็สร้างคอนเทนต์ซะแล้ว โดยตัว Rachel Zegler เอง เธอก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่า เธอนั้นไม่ค่อยชอบพฤติกรรมของเจ้าชายชาร์มมิ่งในเรื่อง ที่ทำตัวคล้ายกับ stalker หรือพวกที่แอบถ้ำมอง จนท้ายที่สุดแล้วก็ได้จูบกับสโนไวท์ซึ่งมันแปลก เพราะสำหรับผู้หญิงในยุคนี้ ผู้หญิงนั้นรู้ว่าเธอสามารถเป็นผู้นำได้ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งเจ้าชาย ซึ่งมันก็จริงครับที่ผู้หญิงนั้นสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งใคร แต่ผู้ชายมีสิทธิ์ไหมครับ ผู้ชายมีสิทธิ์ที่จะดูแลหรือช่วยเหลือสุภาพสตรีหรือเปล่าครับ หรือถ้าบอกว่าทุกคนนั้นเท่าเทียมกัน งั้นถ้าเกิดผมเจอผู้หญิงคนไหนโหรถเมล์ผมก็ไม่จำเป็นต้องลุกหรอกครับ เพราะว่าทุกคนนั้นเท่าเทียมกัน Woke ตอนนี้มันเลยดูจะเป็นการพยายามที่จะออกนอกกรอบที่เป็นอยู่ และบอกว่านี่คือความเท่าเทียม และอีกอย่างในสโนไวท์ก็คือ เขาจะทำให้คนแคระนั้นเหลือแค่คนเดียวครับ และเปลี่ยนอีกหกคนที่เหลือกลายเป็นคนจากหลากหลายชาติพันธุ์ ซึ่งผมก็เริ่มเริ่มคิดแล้วครับว่า นี่เราอยู่ในเรื่องสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดอยู่หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้มันเป็นสโนว์บราวน์กับแก๊งโจรสลัดกันแน่ ไม่ว่าจะมองยังไง นี่มันคือการทำลายความทรงจำในวัยเด็กอย่างแท้จริงครับ เด็กๆเขาจะคิดยังไง ในเมื่อสโนไวท์ที่เขาได้ยินมา มันไม่เหมือนกับสิ่งที่เขากำลังจะได้ดู โดยที่สโนไวท์นั้นอาจจะไม่มีเจ้าชาย มีคนแคระแค่คนเดียว และสโนไวท์นั้นผิวก็ไม่ได้ขาวราวหิมะเหมือนที่เขาเคยได้ยินมา แต่ฟังมาถึงขนาดนี้ ผมก็อยากจะพาทุกคนมาฟังเรื่องสโนไวท์ต้นฉบับของพี่น้องตระกูลกริมกันดีกว่าครับ จะได้รู้ว่าสโนไวท์ของจริงมันเป็นยังไง ซึ่งถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมRAKGUIDEด้วยนะครับ โดยสโนไวท์ต้นฉบับครับ จะเป็นนิทานพื้นบ้านที่มีแรงบันดาลใจมาจากเค้าโครงเรื่องจริงของรัสเซีย ที่พูดถึงเด็กสาวที่มีรูปงาม ผิวขาวปากแดง ผมดำตามสไตล์สาวรัสเซียครับ ในเรื่องในเวอร์ชันนี้จะมีอยู่ว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีราชินีองค์หนึ่งนั้นกำลังนั่งปักผ้าอยู่ที่ริมหน้าต่าง ที่ทำจากไม้มะเกลือสีดำสนิท วิวด้านนอกมีหิมะสีขาวโปรยปรายลงมา จนทำให้ข้างนอกนั้นมีแต่สีขาวโพลน โดยความที่ราชินีนั้นมัวแต่หลงเมื่อมองไปนอกหน้าต่าง ซึ่งในความจริงแล้วก็ควรจะโฟกัสอยู่ที่การปักผ้าทำให้เข็มตำไปที่นิ้วของราชินี จนเลือดนั้นไหลหยดลงไปที่ขอบหน้าต่าง ที่มีหิมะนั้นปกคลุมอยู่ หลังจากนั้นก็ทำให้ราชินีนั้นคิดว่าเลือดที่หยดลงบนหิมะนี่มันช่างสวยงามเหลือเกิน จนปรารถนาที่จะมีลูกสาวที่มีผิวขาวผุดผ่องราวกับหิมะ มีผมสีดำเข้มดังไม้มะเกลือ และมีปากสีแดงสดราวกับเลือดของนางที่หยดออกมา หลังจากนั้น ราชินีก็ได้ตั้งท้องขึ้นมาจริงๆ และให้กำเนิดลูกสาวขึ้น ซึ่งเธอก็มีรูปร่างหน้าตาสวยงามอย่างที่นางได้ปรารถนาเอาไว้ และนางก็ได้ตั้งชื่อลูกของนางว่าสโนไวท์เจ้าหญิงที่ขาวดุจดังหิมะ แต่นางนั้นก็ได้สิ้นพระชนม์ลงในวันที่ให้กำเนิดสโนไวท์ขึ้นมาเลยครับ วันเวลาผ่านเลยไป เจ้าหญิงสโนไวท์ก็ได้อาศัยอยู่กับพระราชบิดาต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพระราชานั้นได้มีพระราชินีองค์ใหม่มาเป็นแม่เลี้ยงให้กับสโนไวท์ซึ่งสโนไวท์ก็ไม่พอใจครับ เนื่องจากแม่เลี้ยงใจร้ายคนนี้แย่งความรักของพ่อที่มีต่อเธอไปหมด แถมตัวเองนั้นก็ได้กลายมาเป็นคนใช้ในวัง แทนที่เธอนั้นจะมีสิทธิ์ครอบครองราชบัลลังก์ต่อจากพระราชบิดา ราชินีคนใหม่นั้นเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยมากครับ และหลงไหลในความสวยของตัวเองเป็นที่สุด ซึ่งนางก็จะมีกระจกพิเศษอยู่บานหนึ่งครับ เอาไว้เช็คเรตติ้งของตัวเอง โดยจะถามกับกระจกพิเศษว่า กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศที่สุดในปัตตภี และทุกครั้งกระจกวิเศษก็จะตอบว่า พระนางนี่แหละครับ พระราชินีของข้า ท่านคือผู้ที่งดงามที่สุดในปัตตภีนี้ แล้วพระราชินีก็จะอารมณ์ดี แล้วก็ใช้ชีวิตต่อมาเรื่อยๆครับ จนกระทั่งเจ้าหญิงสโนไวท์โตได้อายุเจ็ดขวบ พระราชินีที่ยังใช้ชีวิตอยู่แบบเดิมในทุกๆวัน ก็ยังเช็คเรตติ้งของตัวเองด้วยการถามกระจกวิเศษด้วยคำถามเดิมๆว่า กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีนี้ แต่ครั้งนี้กระจกวิเศษมันดันเหลี่ยมครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นก็คือสโนไวท์ที่กำลังเริ่มเติบโตขึ้นมา ดังนั้นกระจกวิเศษเลยตอบกลับไปว่า พระราชินีใบหน้าของท่านยังคงงดงามเหมือนเดิม แต่ท่านนั้นไม่ใช่ผู้ที่งดงามที่สุดในปัตตภีนี้แล้ว เพราะสโนไวท์ที่กำลังเติบโตขึ้นมานั้น มีใบหน้าที่งดงามเกินกว่าท่านแล้ว และเหตุผลนี้เองก็ทำให้ราชินีนั้นเอาแต่หมกมุ่น แล้วก็คิดว่าสโนไวท์สวยกว่าตัวเอง นางจะต้องเติบโตขึ้นมาสวยกว่าตนแน่นอน ในที่สุดราชินีก็ทนไม่ได้ครับกับการที่สโนไวท์นั้นสวยกว่า นางจึงคิดจะกำจัดสโนไวท์ทิ้งซะ โดยการที่จ้างนายพรานให้ไปฆ่าสโนไวท์ทิ้ง แล้วก็ควักหัวใจของสโนไวท์ออกมา เพื่อยืนยันว่าสโนไวท์นั้นตายแล้ว นายพรานก็รับคำสั่งครับ แล้วก็เดินไปหาสโนไวท์ทันที ซึ่งเมื่อสโนไวท์นั้นเจอนายพรานเธอก็อ้อนวอนขอร้องชีวิตทันทีครับ ด้วยความที่สโนไวท์นั้นอายุเพียงแค่เจ็ดขวบเท่านั้น และหน้าตาก็น่ารัก นายพรานจึงสงสารครับ แล้วก็ฆ่าสโนไวท์ไม่ลง เลยบอกให้สโนไวท์นั้นหนีไปซะ แล้วก็อย่ากลับมาอีก สโนไวท์ก็วิ่งหนีเข้าป่าหายไปเลยครับ นายพรานเลยเดินกลับมาเรื่อยๆ จนกระทั่งได้เจอกับหมูป่าที่วิ่งทะเลอะทะล่าเข้ามาแบบไม่รู้ตัว นายพรานก็ยิ้มเลยสิครับ แล้วก็จัดการฆ่าหมูป่าแล้วก็ชำแหละเอาหัวใจของหมูป่ากลับมา เพื่อที่จะเอามาหลอกราชินี ซึ่งเมื่อพระราชินีได้หัวใจของหมูป่ามาแล้ว ก็เข้าใจไปว่านี่คือหัวใจของสโนไวท์แน่ๆ จึงรู้สึกสะใจมาก และก็เอาไปหมักเกลือ ปรุงเป็นอาหารแล้วก็กินเข้าไปจนหมดเลยครับ ทางด้านสโนไวท์ที่วิ่งหนีเข้าป่าไปเรื่อยๆก็หมดแรงครับ ในที่สุดนางก็เจอกระท่อมเล็กๆอยู่กลางป่า นางเลยเข้าไปในกระท่อมนั้น แต่เมื่อเข้าไปนางก็พบกับจานชามช้อนส้อมขนาดเล็กไปหมด แล้วก็มีอาหารวางอยู่บนโต๊ะทั้งหมดเจ็ดชุด ด้วยความหิวมากสโนไวท์เลยจัดการสวามปลามาหาจนหมดครับ หลังจากนั้นนางจึงเดินสำรวจในบ้าน จนต่อมาได้เจอห้องนอนที่มีเตียงเล็กๆถึงเจ็ดเตียง นางเลยทดลองนอนเตียงนู้นเตียงนี้ แต่มันก็ไม่ถูกใจนางสักทีครับ เพราะว่าขนาดมันเล็กเกินไป นางเลยตัดปัญหานอนพื้นไปซะเลย และก็ด้วยความเหนื่อยล้ามันก็เลยทำให้เธอพลอยหลับไปในที่สุดครับ เวลาผ่านไปไม่นานเจ้าของบ้านก็กลับมาครับ และในเวอร์ชั่นของกริมเขาบอกว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของพ่อค้าคาราวานชาวจีน พวกนี้จะตัวเตี้ยตัวเล็กไม่เหมือนกับพวกคนรัสเซีย ซึ่งด้วยสัญชาตญาณของเจ้าของบ้านครับ มีอะไรผิดปกติก็เลยรู้ทันที ทั้งอาหารหายไป ของย้ายไป และน้ำมีรอยดื่ม จนขึ้นมาถึงห้องนอนก็พบว่ามีผู้หญิงหน้าตาสวยมากๆนอนอยู่ และเมื่อคนแคระเห็นเช่นนั้น เลยรู้สึกเอ็นดูและปล่อยให้เธอหลับต่อไปครับ เช้าวันต่อมาครับ สโนไวท์ตื่นขึ้นมา พบกับเหล่าคนแคระคนแคระก็เลยถามว่าสโนไวท์เป็นใคร มาจากไหน ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ สโนไวท์เลยจัดการเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังทันทีครับ คนแคระเลยรู้สึกสงสารเป็นอย่างมาก พวกเขาเลยยอมให้สโนไวท์นั้นอาศัยอยู่ด้วย แต่มีข้อแม้ว่าในทุกๆวัน เหล่าคนแคระนั้นจะต้องออกไปทำงานที่เหมือง สโนไวท์เลยต้องทำความสะอาด ทำกับข้าว กวาดบ้านถูบ้านให้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน สโนไวท์ก็เลยตอบตกลงครับ และอาศัยอยู่กับคนแคระต่อมาเรื่อยๆ ซึ่งในตอนนี้นิทานกริมบางเล่มก็บอกว่าสโนไวท์อาจจะโดนคนแคระทำไม่ดีไม่ร้ายด้วยเหมือนกันครับ แต่ก็เป็นเพราะความสมัครใจและความหวาดกลัวที่จะโดนฆ่าเลยต้องเอาตัวรอด ทางด้านราชินีที่คิดว่าตัวเองนั้นจัดการสโนไวท์ได้แล้ว เลยกลับไปเช็คเรตติ้งกับกระจกวิเศษของตัวเองอีกครั้งครับ เพราะอยากได้ยินคำชมว่าตัวเองนั้นสวยที่สุดจากกระจกวิเศษ ถามไม่เหมือนเดิมครับ กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพี ปรากฏว่ากระจกวิเศษก็ดันตอบกลับมาว่า ราชินีของข้าท่านก็ยังคงงดงามเหมือนเดิม แต่ท่านไม่ใช่ผู้ที่งดงามที่สุดในปฐพีนี้ คนที่งดงามที่สุดในปฐพีนั้นก็คือสโนไวท์ที่อาศัยอยู่กับคนแคระในกระท่อมเล็กๆกลางป่า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้นี่มันเป็นกระจกวิเศษหรือว่า จี พี เอส กันแน่ มันบอกซะละเอียดเลย ราชินีที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธมากครับ และคิดที่จะลงมือฆ่าสโนไวท์ด้วยตัวเอง ว่าแล้วราชินีก็ปลอมตัวเป็นชาวบ้านธรรมดา พร้อมกับหยิบของใส่ตะกร้ามาเยอะๆ และออกเดินทางไปยังในป่า เพื่อตามหาสโนไวท์ จนกระทั่งราชินีนั้นถึงบ้านของคนแคระครับ ราชินีเลยเดินผ่านบ้านของคนแคระไปมาอยู่หลายรอบ จนรู้ว่าสโนไวท์นั้นอยู่บ้านคนเดียว ราชินีเลยตะโกนเข้าไปว่า มีใครอยู่ไหมจ๊ะ มีของเก่ามาขายจ้า สโนไวท์ที่รู้สึกสนใจอย่างมากเลยเปิดประตูออกมาครับ แล้วก็ถามว่ามีอะไรขายบ้างคะ ราชินีจึงดึงความสนใจจากสโนไวท์ทันที ข้ามีของเก่ามาขาย อันนี้น่าจะเหมาะกับเจ้าดีนะ ราชินีพูดพร้อมกับหยิบผ้าออกมาครับ แล้วก็บอกว่านี่เป็นผ้าลูกไม้ที่สวยงาม เหมาะกับเจ้ามากๆเลย สนใจไหมล่ะจ๊ะ สโนไวท์ที่เห็นผ้าผืนนั้นแล้วก็รู้สึกว่าสวยมากจนอยากได้ ราชินีเมื่อได้โอกาสจึงใช้กลอุบายหลอกล่อสโนไวท์ว่าจะวัดขนาดตัวของสโนไวท์ให้ แล้วก็เรียกสโนไวท์ออกมาเพื่อจะวัดขนาดตัว สโนไวท์เลยออกไปหาราชินีครับ จากนั้นราชินีก็เอาผ้าพันไปที่ตัวของสโนไวท์แทนที่จะวัดตัวให้ ราชินีก็พันผ้าจนแน่นครับ แล้วก็ดึงเอาไว้ จนสโนไวท์นั้นขาดอากาศหายใจแล้วก็ล้มไปนอนกับพื้นเลย ซึ่งเมื่อราชินีเห็นแบบนั้นครับ ก็คิดว่าสโนไวท์นั้นตายแล้ว ราชินีเลยรีบหนีกลับวังไปเลย ทางด้านของคนแคระทั้งเจ็ดเมื่อถึงเวลาเลิกงานก็เดินทางกลับบ้านครับ แต่เมื่อมาถึงบ้านนั้นก็เจอกับสโนไวท์ที่อยู่ในม้วนผ้าแล้วก็นอนนิ่งอยู่กับพื้น คนแคระเลยลงมือช่วยกันใช้กรรไกรตัดเอาม้วนผ้าออก เพื่อให้สโนไวท์นั้นมีอากาศหายใจ สโนไวท์เลยฟื้นขึ้นมาอีกครั้งครับ และเหล่าคนแคระนั้นก็ดุด่าสโนไวท์ว่าทำไมถึงเปิดประตูให้คนแปลกหน้า คนที่มาทำกับสโนไวท์แบบนี้มันต้องเป็นราชินีแน่ๆ สโนไวท์เลยรับปากว่าจะไม่เปิดประตูให้คนแปลกหน้าอีกแล้ว ทางฝั่งของราชินีทีนี้กลับไปถึงปราสาทแล้วก็ถามไปยังกระจกวิเศษทันทีว่ากระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีเหมือนเดิมเลยครับ แต่คำตอบของกระจกวิเศษมันก็เหมือนเดิมเหมือนกันครับ ราชินีตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วครับ เลยวางแผนที่จะฆ่าสโนไวท์อีกครั้ง แต่คราวนี้มาในลูกเล่นใหม่ครับ ราชินีก็ได้นำหวีที่มีลวดลายสวยงามนั้นไปชุบกับยาพิษ ซึ่งในวันรุ่งขึ้น ราชินีก็ไม่รีรออะไรครับ เดินทางไปยังบ้านของคนแคระอีกครั้ง พอไปถึงบ้านก็พบว่าสโนไวท์ก็อยู่บ้านคนเดียวอีกตามเคย ราชินีเลยตะโกนเข้าไปว่า สวัสดีจ้า มีหวีมาขาย มีของสวยๆงามๆมาขายจ้า สโนไวท์ที่เหมือนโดนยิง ad เข้าไปเต็มๆ ก็เลยถูกล่อซื้อได้ง่ายมาก แต่ยังมีความยับยั้งชั่งใจอยู่ครับ ด้วยความซื่อจึงตอบกลับไปว่า น่าสนใจดีนะคะ แต่คนแคระสั่งว่าห้ามเปิดประตูให้กับคนแปลกหน้า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสโนไวท์นี่มันซื่อหรือว่ามันบ้ากันแน่ครับ ฝั่งราชินีเองที่เรียน skill การตลาดมาเต็มก็ไม่ยอมครับ เลยตอบกลับไปว่าไม่ต้องออกมาจากบ้านก็ได้ค่ะ คนแคระสั่งว่าห้ามออกจากบ้าน แต่ก็ไม่ได้สั่งว่าห้ามดูนี่ ลองดูหวีอันนี้ก่อนไหมจ๊ะ ผมของเจ้าดูเป็นสังกะตัง ถ้าได้ลองใช้หวีอันนี้ไปสางผม ผมของเจ้าก็จะดูสละสลวยขึ้นนะจ๊ะ สโนไวท์ที่ตกเป็นทาสการตลาดอีกครั้ง ก็เริ่มกลับมาสนใจหวีอันนี้ครับ ลองสางก่อนดูไหมจ๊ะ ไม่ต้องออกมาจากบ้านหรอก แค่ยื่นหัวของเจ้าออกมาก็พอ เดี๋ยวข้าจะลองสางให้ เมื่อสโนไวท์ยื่นหัวไปครับ ราชินีก็ใช้หวีอาบยาพิษ หวีไปที่ผมของสโนไวท์จึงทำให้ยาพิษที่เคลือบอยู่ที่หวีนั้น ติดอยู่ที่ผมของสโนไวท์และสโนไวท์ก็หมดสติไปอีกรอบครับ ราชินีที่เห็นสโนไวท์หมดสติก็ดีใจครับ แล้วก็กลับไปที่ปราสาทของตัวเองเหมือนเดิม ฝั่งสโนไวท์ที่นอนขาดอากาศออกซิเจนอยู่เป็นเวลาสองวัน จนกระทั่งคนแคระทั้งเจ็ดนั้นกลับมาถึงบ้าน และเห็นสโนไวท์นั้นนอนสลบอยู่ ก็เลยสำรวจตามร่างกายของสโนไวท์ครับ แล้วก็พบกับหวีที่ปักอยู่บนหัวของสโนไวท์คนแคระก็เลยดึงออก และสโนไวท์ก็ฟื้นขึ้นมาครับ วิทยาศาสตร์ไม่น่าจะใช้ได้กับนิทานเรื่องนี้แล้วครับ ขนาดใช้หวีอาบยาพิษมาแล้ว สลบนอนไปสองวัน แต่ก็ยังตื่นขึ้นมาได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อสโนไวท์นั้นฟื้นขึ้นมา คนแคระก็กำชับอีกรอบว่า อย่าเปิดประตูให้กับคนแปลกหน้าเด็ดขาด ทางฝั่งราชินีที่เหมือนลืมเรียน skill นักฆ่ามาก็ได้กลับไปถึงวังครับ และถามกับกระจกวิเศษอีกครั้ง ซึ่งคำตอบก็เหมือนเดิมครับ เธอเลยปฏิญาณกับตัวเองว่าจะฆ่าสโนไวท์ให้ได้เลย สำหรับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็ดีใจด้วยครับ เราได้เห็นแอปเปิลกันแล้ว รอบนี้ก็เหมือนเดิมครับ ราชินีใช้แอปเปิลชุบลงในยาพิษ และก็ปลอมตัวเป็นชาวไร่ จากนั้นก็เดินทางไปหาสโนไวท์ทันที ซึ่งในเวอร์ชันนิทานกริมราชินีไม่ได้ปลอมตัวเป็นหญิงแก่หน้าตาอัปลักษณ์เหมือนในการ์ตูนนะครับ และเมื่อราชินีไปถึงก็แผนเดิมครับ แอปเปิลไหมจ๊ะ มีแอปเปิลมาขายสดๆใหม่ๆจ้า สโนไวท์เลยตอบกลับไปว่าข้าอยากกินแต่ข้าเปิดประตูให้ไม่ได้ นี่เป็นคำสั่งของคนแคระจ้ะ ราชินีที่เห็นสโนไวท์นั้นไม่หลงกลง่ายๆ เลยพยายามจะยัดเยียดลูกแอปเปิลให้ ช่างน่าสงสารจริงๆ งั้นลูกนี้ข้าให้เจ้าเลย เจ้าไม่ต้องซื้อ รับไปสิจ๊ะ สโนไวท์ก็ตอบไปว่าข้ากินไม่ได้ ข้ารับของจากคนแปลกหน้าไว้ไม่ได้จริงๆ แต่รอบนี้ราชินีนั้นวางแผนมาดีครับ คือราชินีนั้นทำให้ลูกแอปเปิลนั้นครึ่งหนึ่งเป็นสีแดง อีกครึ่งหนึ่งเป็นสีขาว ซึ่งราชินีก็เคลือบยาพิษไว้เฉพาะทางฝั่งสีแดง นางเลยพูดกับสโนไวท์ว่า งั้นเอาอย่างนี้ไหมจ๊ะ เรากัดกันคนละฝั่ง ข้ากินฝั่งสีขาว ส่วนเจ้ากินฝั่งสีแดง ว่าแล้วราชินีก็กัดแอปเปิลทางฝั่งสีขาวแล้วก็กินเข้าไปครับ แต่ก็ไม่มีอันตรายเกิดขึ้น ทำให้สโนไวท์นั้นตายใจ และก็คิดว่าชาวไร่กัดให้ดูขนาดนี้แล้ว ต้องเป็นแอปเปิลที่ปลอดภัยแน่นอน สโนไวท์เลยรับแอปเปิลจากราชินีแล้วก็กัดเข้าไปอย่างเต็มเหนียวเลยครับ ทำให้แอปเปิลพิษนั้นเข้าสู่ปากสโนไวท์ สโนไวท์เลยล้มหมดสติลงสิ้นใจต่อหน้าราชินีทันทีครับ ซึ่งเมื่อราชินีนั้นเห็นสโนไวท์ล้มลงนางก็ดีใจมากครับ แล้วก็วิ่งกลับไปที่ปราสาท ในเวอร์ชันนี้ไม่ได้ตายเหมือนในเวอร์ชันการ์ตูนนะครับ ซึ่งเมื่อไปถึงปราสาทแล้วราชินีก็ถามกระจกวิเศษเหมือนเดิมครับ กระจกวิเศษบอกข้าเธอใครงามเลิศที่สุดในปัตตภีนี้ และครั้งนี้กระจกวิเศษก็ตอบว่าพระนางนี่แหละครับ พระราชินีของข้าท่านคือผู้ที่งดงามที่สุดในปัตตภีนี้ ทางฝั่งคนแคระได้กลับมาถึงบ้าน ก็พบกับสโนไวท์ที่นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น เหล่าคนแคระก็เลยช่วยกันสำรวจตัวสโนไวท์ว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ แต่สุดท้ายเหล่าคนแคระก็ไม่ได้เจออะไร จึงพากันร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมากครับ และไม่คิดว่าสโนไวท์จะตายแล้วจริงๆ ซึ่งในตอนแรกเหล่าคนแคระก็ตั้งใจจะฝังสโนไวท์ครับ แต่ว่าร่างของสโนไวท์นั้นดูสวยเกินไปจนทำให้คนแคระนั้นทำใจไม่ได้เลยช่วยกันต่อโลงแก้วขึ้นมา แล้วนำร่างของสโนไวท์นั้นใส่ลงไปในโลงแก้ว พร้อมกับทำป้ายทองสลักเป็นชื่อสโนไวท์เอาไว้ ก่อนที่จะเอาไปไว้ที่กลางป่า คนแคระทั้งเจ็ดก็ผลัดเวรกันไปเฝ้าโลงของสโนไวท์ทุกวันครับ เวลาผ่านไปก็มีเจ้าชายองค์หนึ่งผ่านมาแถวนี้ และก็พบกับโลงศพของสโนไวท์เขา พร้อมกับสะดุดตากับใบหน้าที่งดงามของสโนไวท์ที่ดูจะไม่เหมือนคนที่ตายแล้ว เพียงแต่เหมือนกับคนที่แค่หลับไป เจ้าชายก็ตกหลุมรักสโนไวท์ทันทีครับ และขอซื้อโลงศพพร้อมกับศพของสโนไวท์จากคนแคระทันที ซึ่งในตอนแรกคนแคระทั้งเจ็ดก็ไม่ยอมครับ ใครจะยอมล่ะว่าไหม แต่ด้วยความที่ไม่ยอมแพ้ในรักแท้ของเจ้าชายที่มีต่อสโนไวท์ เหล่าคนแคระจึงยอมและอนุญาตให้เจ้าชายนั้นนำโลงศพของสโนไวท์กลับเมืองไป ซึ่งระหว่างที่คนงานนั้นกำลังแบกศพของสโนไวท์ขึ้นมา ก็เกิดการกระเทือนไปมาครับ จนทำให้แอปเปิลที่ติดคอสโนไวท์นั้นหลุดออกมา และก็กลายเป็นว่าสโนไวท์ก็ฟื้นขึ้นมาเฉยเลยครับ ทำให้เจ้าชายนั้นดีใจมากแล้วก็ขอสโนไวท์แต่งงานทันที ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับว่าระยะเวลานั้นมันผ่านไปนานมากแค่ไหน เพราะในนิทานกริมนั้นไม่ได้บอกเอาไว้ แต่เวลาไม่น่าจะผ่านไปนานอะไรมากครับ ซึ่งสโนไวท์ตอนนั้นก็น่าจะอายุประมาณ เจ็ดถึงเก้า ขวบเท่านั้นเอง แต่เรื่องมันยังไม่ได้จบแค่นี้ครับ อยู่มาวันหนึ่งครับ ราชินีก็โดนเชิญให้ไปงานแต่งงาน ซึ่งเมื่อถึงวันงาน ราชินีที่ไปก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากครับ เพราะเจ้าสาวคนนั้นก็คือสโนไวท์และในตอนนี้นิทานกริมแต่ละเล่มก็เล่าออกมาไม่เหมือนกันครับ บางเล่มก็บอกว่าราชินีนั้นโดนเจ้าชายลงโทษ โดยการให้ใส่รองเท้าเหล็กที่เผาไฟจนร้อน แล้วก็เต้นรำอยู่ในงานแต่งของสโนไวท์จนขาดใจตาย แต่บางเล่มก็บอกว่าสโนไวท์นั้นสั่งให้กองทัพของทหาร บุกโจมตีเมืองของราชินี จากนั้นสโนไวท์ก็สั่งให้จับราชินีเผาทั้งเป็น โดยอ้างว่าราชินีนั้นเป็นแม่มด มีคาถามีอาคมแล้วก็เวทมนต์ เป็นไงครับ โหดสุดๆไปเลย ซึ่งมันก็ต้องถูกปรับเปลี่ยนครับ เพราะเป็นการ์ตูนสำหรับเด็ก เลยออกมาเป็นแอนิเมชันดิสนีย์เรื่องแรกอย่างสโนไวท์แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันกลับกลายเป็น SnowWoke ซะอย่างนั้น เพียงเพราะต้องการทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเท่าเทียมกัน และทุกคนล่ะครับ คิดยังไงกับ SnowWoke บอกผมได้ครับที่ช่องคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับใครที่อยากฟังเรื่องราวใกล้ตัวที่เรายังไม่เคยเจอในห้องเรียน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ